おめえはもう謝ったって許さねえぞ。
โอไฮโอโกไซมัส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง genji sabi นะครับ อยู่กับผม genji sabi อยู่ในเกม Dragon Ball Legends กับตัวละครที่มีชื่อว่าโกคูร่างซูเปอร์ไซย่า อัลตร้านะครับ เป็นความยากความความหายากระดับอัลตร้า ทีมก็จะประมาณนี้ครับ มีโกคู นี่ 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 นี่โกฮัง บีท แล้วก็บูมา เราจะไปกันลงแรงกันด้วยแบบนี้เลยครับ ไป จริงๆทีมผมไม่ได้เก่งมากครับ ถ้าถ้าไปเจอคนเก่งๆไม่น่ารอด ก็ภาวนาว่าอย่าเจอ <laughs> ฟ้าสามแดงสองแล้วก็เขียวหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย ไม่กล้าให้ชนะเลยหรือ อินติ้งเลยอะ ผมผมมีร่างแรกเขามีอินติ้งเลยอะ แต่เขาไม่ใช้แฮะ น่าชอบโกคูแบล็ก กับโกคูนี้มาก ผมก็ชอบ แต่ว่าผมไม่มี <laughs> โดเนทด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะมีคล้ายๆเกมการ์ดครับ มีให้หลบ สลับหรือให้หลบ มีปล่อยพลัง
人間のゼロ計画のため消えてもらう。
นี่ เราก็สามารถตีสวนไปได้ แต่จังหวะที่เกตฝั่งตรงข้ามหมดนะ
寝るぞ。
ประมาณนี้ อ่า แล้วเขายอมแพ้ไปแล้ว
これ以上やっても無駄だ。
มือด้าด้า เปล่าประโยชน์ อ่ะ กดต่อ น่าจะได้สักอีกสักสอง สองสามเกมนะ ถ้า ถ้าไม่นานมาก โอ้ช่วงนี้ก็ ย่ำแย่ครับผมก็ป่วยด้วยขออภัยด้วยนะ แต่ผมจะกลับมาทำผมจะทำคลิปไปเยอะแล้ว มีโอกาสได้ทำแล้ว สีเขียว สีเหลืองก็มั่วเลย นี่เขามาเล่นอุ้ยร่างบูแล้วเหรอ เขาเล่นเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยเนี่ย ผมยังแค่ร่างแดงอยู่เลย ร่างก๊อตนะครับ น่าจะบูอีโวด้วยมั้งเนี่ย ไม่รู้นะ กดไหมกดไหม กดแล้ว ร่างสี่ เขาเปิดจนดาวแดงแล้ว ผมยังไม่ได้เลย ไม่เป็นไรน้อยใจก็เท่านั้น
燃えてきた。あ、やろうぜ。お前強そう。いけ。こっちの番だ。よっ、任せろ。ほっ。パン下がってろ。うわ。おりゃおりゃガラ空きだ。おりゃおりゃあれれれれれれれ。謝っても許さないぞ。お前の負けだ。
อืม วาลิดา
俺は怒ったぞ。
อืมอืม โอ้แรงมาก
オラのたっ
แรงไป
よっ、こわっこわっ危ない。
โอ้โหแรงมากเลยอะไรเนี่ย
ま、お前に耐えられるかな。よっ。
行くぞ。
โหแล้วมีอืมโอ้โหแพ้ก็ได้ ยอมแล้ว
もうやめとけ。
ยอมแล้วครับ
これ以上は無駄だ。
โกคูตัวเดียวก็ชนะแล้ว เอาไปเลย เอาแต้มไปเลย เอาใหม่ วันนี้เรามาทีมโกคูแล้ว เรายังไงก็ได้ เอาจริงอีกคน โอ้โห อืม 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 ท้อแท้ไปละโอ้โห ไปด้านล่างสาม ถามจริง ซุปเปอร์ไซย่าสาม
燃えてきた。
そんな棒で俺に挑むとはいい度胸だ。
無茶すんな。父さん。この程度か。
โอ้โห โอ้โห ทีเดียวตาย
僕はやる。オラがやってやる。
ไม่เลย โทษโทษโทษโอ้โห ไม่เลยมีอะไร
さっさと諦めるんだな。決着をつける。ふっ。ハメハメ。覚悟しろ。僕が守る。
ここは任せろ。このハンマーを受けてみろ。覚悟しろ。
โอ้โหเจอฟาด
決着をつける。出直してくるんだな。
ฟอร์มไม่ดีเลย โอ้เซ็ง